ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมชายอัดนะฮะ และเราก็ <coughs> มาอยู่อะคอนเทนต์ การ หา map ดีๆให้คนดูนะครับผมและในวันนี้นะผมเราจะไปกับ map ถ่ายรูปนะผมก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยมี แบบ เรียกว่าไงอะเออไม่ค่อยมีใครแบบอยากจะถ่ายรูปนะแต่ว่าผมชอบมากเลยนะกับการแบบ หา map ถ่ายรูปใน Roblox เนี่ยมา วันนี้นะผมเราก็จะมี map สาม map อ่ะมาแนะนำกันนะผมเรียกได้ว่าแบบ เป็น map ที่ภาพสวยมากแล้วก็ พร้อมระเบิดเครื่องนะผม <laughs> คือทุก map ที่ผมไปลองเนี่ยผมปรับสิบขีดหมดเลยนะ <coughs> แล้วบอกกันเลยว่า แม่งโคตรเจ๋งอ่ะ <laughs> คือเครื่องผมแม่งรับไม่ได้อ่ะอ่า มา เริ่มกับ map แรกกันเลยดีกว่า สำหรับ map แรกนะผมก็นี่ ป่าฝน คือ มันจะมี map ที่คล้ายกันอะเออแต่ว่าอันนั้นน่ะ รู้สึกว่ามันโดน downgrade นะผมมันก็ไม่ค่อยสวยอะมา map นี้นะผมคือภาพมันสวยมากแล้วก็มีระบบ ดีๆนะครับผมเดี๋ยวรอเข้าไปนะ เข้ามาก็จะ lag หน่อยเนี่ย รอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรอโหลดรอโหลดก่อนนะฮะ โอ้โหแม่ง lag แบบ lag จริงอ่ามา map ถ่ายรูปก็ ทั่วไปนะผมแต่ว่าที่สำคัญเลยคือนี่ ปุ่มตรงนี้นะ อ่า แบบดีมาก ก็มีอ่าช่องแรก ก็คือ เปิดแบบ อ๋อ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  การทำให้ตัวละครเราหันแบบหันตามหันตามกล้องอะไรอย่างนี้นะครับผม อันที่สองก็คือซ่อนคนนะอ่าอันที่สาม คือเป็น map ถ่ายรูปที่ว้าวเพราะ Roblox เนี่ยมันไม่ง่ายนะผมที่จะยัดฟิลเตอร์เข้ามาเนี่ย คือสวย สวยมาก แล้วก็ ขอ เข้าการ ระเบิดเครื่อง <laughs> ขอปรับ สี่ขีดพอ นี่ ภาพมันจะคมชัดขึ้นนะผม แต่ว่ามันแหลกอ๋ออ๋อ <laughs> แหลกไม่แหลกก็ดูเอาแหลกไม่แหลกก็ดูเอานะอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะฮะ ปึ๊บ นอนอ่ามันจะมีแมปถ่ายรูปทุกทุกอันนะมันจะมีท่าให้นะผมในการนั่งที่ต่างๆ เดี๋ยวกดปึ๊บ แล้ว เราสามารถกดถ่ายปึ๊บ นี่ แล้วมันก็จะขึ้นว่า บันทึกรูปแล้วอ่า มีประมาณนี้ครับผม แบบนี้เข้ามา เอ่อ ถ่ายรูปกันได้นะผม เยี่ยมชมกันได้ โอเค ไปต่อกับ map ต่อไปกันเลย map ต่อไปนะผมก็ชื่อ map จะแปลกๆหน่อย นะ วิปริตฝนตก <laughs> คือแม่งชื่อแบบแม่งแปลกๆ แต่ว่า map นี้ดีครับ คือ ภาพถ้าเราปรับแบบปรับภาพแบบเยอะๆเนี่ย เอฟเฟกต์ฝนมันเนี่ยสุดยอดมากคนดู แต่เข้ามาแม่งเป็นแนวตั้งไงประเด็นอะ เดี๋ยว ต้องปรับ ต้องปรับต้องปรับตรงนี้ให้มันแบบหันตามโอเค มา อันนี้ก็มีเอ่อ ลูก เขาเรียกว่าลูกอะไรวะช่างมันนะฮะ แต่คือแหลก แหลกเหลือเกิน อ่ะ เดินมา หา อ่ะตรงนี้ก็ได้ น้ำพุตรงนี้นะ อืมเนี่ย แล้วคือไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ไง ถ้า ท่านผู้ชมปรับ ประมาณนี้ได้ปะ ไม่ได้เอ้ยได้ได้ได้เนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ฝนนะผมแต่ถ้าคุณปรับ ได้เวลาแล้ววะคนดูโปรแกรมอัดมันจะ <laughs> โปรแกรมอัดมันจะหายวะ ปึ๊บ นี่มันจะมีเอฟเฟกต์ฝนแบบติดหน้าจอด้วยนี่คือดีมากแล้วก็อันนี้คือกดตรงกล้องนะผม เดี๋ยวซูมให้ดู อ่าประมาณนี้นะผมกดไปปุ๊บ คือ มันจะเป็นโหมดแบบถ่ายรูปนะผมแล้วเราก็สามารถถ่ายรูปได้อ่าอะไรอย่างนี้ คือทั่วไปนะผมก็ใช้ได้ เออ ปรับก่อน เดี๋ยวเครื่องไม่ไหว โอเค ก็มีหลายที่นะผมให้ถ่ายรูปกันนะตรงร่มนี่ ไม่ใช่แล้ว มีท่าอื่นไหม ไม่มีด้วยนะผมร่มนี้ก็เป็นแบบ เนี่ย ถ้ามันแบบนั่งได้นี่คือดีมากเลยนะตรงร่มเนี่ยร่มถ้านั่งเนี่ย สวย บอกเลย นะตรงนี้ โหเป็นแบบมีแสงออโรรานี่เป็นไง บอกแล้วแม่งสวยจริง นะผม สวยมาก ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีท่าให้นะผมแต่ว่า ทางเกมเนี่ย รู้ไว้แล้วไงเขาก็มีอีโมทให้เรานะผมอ่าก็จะมี คือไอ้ตรงหน้าหน้าเนี่ยไม่ต้องไปมองมันนะผมแต่ว่าสี่อันเนี้ยอ่าเนี่ย นี่เป็นท่าแบบนั่งมองอ่าอย่าง อย่างสมมุติอ่าเราเราชอบ มุมไหนดีมุมนี้แล้วกัน เราก็เนี่ย ปรับอย่างนี้ได้โอ้โหแบบ คือเท่คือหล่อคือเท่อ้าวได้อะไรวะ อยู่ดีได้ตา งงใจ โอเคครับ เนี่ยคือแสงมันสวย แล้วถ้าถ้าใครแบบ กะกะดีๆนะมันจะมีแบบเมื่อกี้มันจะมีไอออกจากปากเราใช่ไหมโอ้โหแล้วแบบอย่างสวยอะ นี่อันนี้ก็คือแบบ ใครมีเพื่อนอ่ะ นั่ง ด้วยกันอะไรอย่างงี้อ่าแต่มีแต่แม่งมีท่าเดียวประเด็นนะ อ่าอันนี้ได้อะไรก็ไม่รู้ ฉันคือต้นเอออ่านไม่ทันช่างมัน นะ ช่างมันนะผมเอาเอาเป็นว่าเป็นแมปถ่ายรูปนะผม เนี่ย เราจะนั่งโอ้โห สวยเลยโอ้โหหญ้าสวยเลยนี่ มุมนี้โอ้โหสุดยอด นะผมโอเคแมปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมไป แมปต่อไปแมปสุดท้ายไปกัน ก็สำหรับแมปต่อไปนะผมก็จะเป็นคืนทะเลสาบฝนตก คือ ผมชอบแบบแนวฝนฝนไงอ่า แล้วแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าภาพแม่งแบบ หู อลัง เท่มากนะผม ก็ไปดูจากเอ่อพื้นหลังช่องผมได้นะผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะผม แม่งสวยมาก คนดู โอเค ใครที่ปรับภาพแบบ ปรับหลายขีดเนี่ยก็จะแหลกหน่อยนะอ่า อันนี้คือขีดเดียวนะเนี่ยตรงเนี้ย หินตรงนี้ นี่ นี่แล้วแบบเราสามารถถ่ายมุมนี้ได้โอ้โหคือแบบ สวย สวยมาก คนดูคือสวยเกินผมยังไม่เคยปรับ เยอะๆนะเดี๋ยวลองปรับสัก ครึ่งหนึ่งห้าขีด อะไรขาวๆวะ น่าจะเป็นแบบหิมะอะไรอย่างงี้ปะ เออแต่แม่งแบบสวย อะไรแจ้งเตือนไม่ใช่ <laughs> แม่งซิทคอมตลอดเลย ปึ๊บ โอเคสิบขีดว่าไง สวยมากสวยมากแม่ แต่แม่งแหลกมากแม่โอ้โหแบบเลื่อนไปทีโอ้โหไม่ไหวอะ สิบขีดก่อนโอเคหรือไม่ใครแบบอุ้ยไม่ชอบอ่ะพี่ตรงเนี้ย ก็มามุมนี้ แล้วก็ซูมออก จบเลย จบเลย สวยมาก สวยมากเวอร์อะเออ นะผมได้รูปจาก แบบนี้ไปก็เป็นสิบรูปอะเออ ตรงนี้อ่ะใครชอบแนวทะเลสาบ นี่เอาแล้วมีผีเสื้อด้วยนะผมคือสวยมากอ่า เนี่ย อาจจะแบบมาแนวข้างอ่าอะไรอย่างนี้หรือแนวแบบอย่างนี้หรือไม่ก็เห็นหน้าหน่อยอ่า คือแม่งแจ่มอ่ะอืมแจ่มมาก ในเต็นท์นี้ นี่ก็มีท่า มีท่าอ๋อมีนอนในนี้ นี่ใคร อาจจะแบบมีเพื่อนนะ อย่างคุณมีเพื่อนใช่ไหมเพื่อนก็นั่งนั้น เราก็ถ่ายในแนวนี้นะผมว่าแบบ แล้วก็เอาไปเติมได้ว่า เจ็บอีกแล้วนะเพื่อน คงต้องเป็นฉันที่ต้องเปิดที่ต้องปลอบใจนายนี่อะไรเงี้ย คือมันแบบ ได้หลายแนวได้หลายแนว อ่า เต็นท์นี้ก็ มีเหมือนกัน มีนั่งแบบนี้นะครับผมไม่ใช่ <laughs> คือหน้าไม่ไม่โหลดเหลือแล้ววะ อาจจะเขาอาจจะยังไม่ได้ใส่ท่านะผมก็ อยาก donate นะ แต่ Robux ไม่มีว่ะ มีคน donate ไปสูงสุดเจ็ดร้อยอยาก donate สักพันหนึ่งไปเลยอะเออ <laughs> ใจป่ายแล้ว โอ้ยแหลกแหลก นะแบบนี้ก็จะแหลกหน่อยนะโอ้โห ตรงนี้ มุมดี มุมดี มุมดีครับแบบนี้ โอเค นะผมใครที่ ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะผมใครที่อยากให้ผมจัดระดับ map อะไรก็ บอกมาได้นะผมก็สำหรับ map แนวถ่ายรูปเนี่ยผมชอบที่สุดเลยนะ ของ Roblox เนี่ย คือ คุณอาจจะคิดว่า เอ้ย Roblox เนี่ยแม่งโอ้โหเหลี่ยมๆไม่เห็นมีอะไรสวยเลย คุณลองไปหา map ถ่ายรูปดูนะผม บอกกันเลยว่าแม่งสวยมาก แต่ละ map ทำดีมากนะผม ก็อาจจะมีบาง map ที่ไม่ค่อยเข้าตานะผม แต่ก็ลองหาดูว่าใช้ความพยายามนะผมความพยายามไม่เคยทำร้ายใครอ่า โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า